สวัสดีครับเป็นทางการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับ
ครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่องมอสทะเลนะครับวันนี้มอสทะเลก็ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมก็เป็นศิษย์ ไปอยู่ซ้อมที่นั่นส่วนมากผมไปกรุงเทพใหม่ๆก็เห็นรูปพวกนี้อยู่
อ่า แต่ไม่ทันพี่แมว
ไม่ทันนะครับนี่พี่แมวอาจารย์เรียกอาจารย์เลยครับ
อ๋อ อ่า
แมวป่าศิษย์ช่างนะครับสวัสดีครับอ้าว
อืม
ครับครับ
นะครับ
พี่แมว
อ้าวนะครับก็นี่พี่
แมวป่าติดช่างอ่าอ่า
แมวป่าศิษย์ช่าง
ให้เดี๋ยวผมถามหน่อยว่า
อ่า
ไอ้แมวกระสอบใบนั้น ที่มาที่ไปเป็นไงวะอยู่หน้าบ้านนี่กูไม่เห็นกระสอบแล้วนี่เข้ามาเนี่ย
หมายความว่ามันเป็นกระสอบเก่าแก่ที่เก็บไว้ตั้งแต่ สมัยต่อยมวยแล้วก็ท่านได้แขวนไว้
โอ้โห
โอ้โหใบนี้ก็ 30 กว่าปี 40 ปีได้ไหมเกือบเกือบ
ครับ ครับครับ
พอดูสภาพ
โอ้ฉัน
มีความขลังนะมีความ
เออ
พอดูสภาพน่าจะเก่าพอกันของบ้าน
ขลังนะ แต่ว่ามีความขลังเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
โอ้ยเอ้ยนับว่าดีนะชอบ
พี่แมว ผมถามพี่แมวนิดพี่แมวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุปีนี้ก็62
62ก็คือ03
03
โอ้ปีเดียวใกล้กล้อง พี่แมวต่อยมวยครั้งแรกนี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุ11ขวบ อยู่ป.5
อ๋อ แล้วคิดยังไงมาต่อยมวยชอบหรือ
ป.5 ไม่ชอบ
เริ่มที่ไหนอ่ะ
มีใครบังคับมีใครบังคับไหม
พ่อละบังคับ
โอ้เหมือนกันเลย้พ่อนี่บังคับเหมือนกัน
โอ
เหมือนไอ้บาส
ผมชอบฟุตบอล
อ๋อ
ผมชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
อื
<laughs> เอาทีละอย่างกันดิ
ม เดี๋ยวมึงไปทีละ step ทีละ step
ผมชอบฟุตบอลทีนี้
ชอบฟุตบอล
พอพ่อพาไปซ้อมมวยก็ไปดูมวยก็ที่สนามมวยบดินทร์เดชาเนี่ยแหละ
อ๋อขอนแก่นเนี่ยนะเออเออ
อ่า ไปดู พ่อพาไปดูได้คู่สองคู่ก็หลับ
อืม
ขาพอมวยเลิก
พ่อไปดูนี่พ่อเล่นด้วยเล่นมวยด้วยป่ะอ๋อ
เล่นด้วยสิ
ต้องเล่น
ถึงว่าเออ
พอ ปุ๊บก็เราดูคู่สองคู่ก็หลับก็หลับก็นั่นพ่อก็เล่นมวยอยู่พอมวยเลิกก็กลับทีนี้พ่อก็ปลุกก็เดินกลับบ้าน
อืม อืมอืม
วันไหน วันไหนถ้าได้เงินก็ขี่สามล้อกลับ
อ่า
วันไหน
แดกเดินเนี่ย
เสีย
<laughs> ก็เดินกลับ
อ๋อ อ่า
เดินกลับแล้ว ข้าวก็ไม่ได้กิน
อืม
ปกติถ้าได้เงินก็จะซื้อ ข้าวอะไรมาฝากทางบ้าน
อื
ซื้อพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรนะตอนมวยเลิกประมาณ6
ม
ทุ่มอย่างนี้5 ทุ่ม6 ทุ่มอย่างนี้
ครั้งแรกแพ้ชนะพี่แมว
ครั้งแรกชนะ
ซ้อมนานไหมครั้งแรกเนี่ยก่อนจะขึ้นต่อยนี่
นานประมาณสัก6 เดือนได้
โอ้โหซ้อมนานกันนะ 6เดือน
พี่ฟ้องกันเองหรือว่าไงครั้งแรกครั้งแรกฟ้องไหน
ครั้งแรกไปพ่อพาไปค่ายศิษย์ช่างเนี่ยแหละ
อ๋อที่ใช่ใกล้ๆนี่เองเหรอ
ไม่ศิษย์ช่างอยู่นู่นทางนั้นแต่ก่อนพ่อกับแม่พาไปเช่าบ้านอยู่แถว
อ๋อ
ในเมือง
ไม่ไม่เดี๋ยวผมถามนี่ศิษย์ช่างนี่ใครเป็นหัวหน้าค่ายอ่ะ
อ๋อ
หัวหน้าสมศักดิ์
หัวหน้าสมศักดิ์
สมศักดิ์
สมศักดิ์คน
อ๋อที่ถ่ายรูปคู่นะ
นู่น ครับที่หัวร้าน
ใช่หัวร้านเรา
อ๋อ เออเออเออ
หัวร้าน
อ๋อมีค่ายศิษย์ช่างอยู่นี่แล้วพี่แมวก็ไปซ้อมอยู่กับเขา
เนี่ย ครับพ่อพาไปสมัครอยู่นั่นนะก็ซ้อม เช้า เย็น
อืม
แต่ก่อนเช้าไม่ค่อยได้ซ้อมหรอก
ซ้อมเย็น
อืม
ซ้อม
ไม่ไม่
เช้าก็วิ่ง
เย็น
ไม่ปกติเนี่ยถ้าบอกว่าค่ายศิษย์ช่างอ่ะ
อืม
ก็จะไปคิดถึงอ่า
จะเป็นมวยซ้ายเพราะว่าผมอยู่ที่จ็อกกี้ยิมจะศิษย์ช่างเยอะมาก
เออ อ๋อนี่มันติดผู้ร้องวะเนี่ย
อืมผู้น้อง
ไม่ ผมอยากรู้ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นอาจารย์ไงศิษย์ช่างรุ่นแรกแรก
เออเออรู้จักแล้ว
อ่าอ่า
ผมแสดงว่าแกทำตกทำนานนะ
ปกติพ่อเนี่ยเป็นมวยซ้ายหรือมวยขวา
มวยขวา
แต่เวลาชกมวยเป็นมวยซ้ายหรือเปล่า
เออ
มวยซ้ายมาหัด
เออ
เพราะเหตุผลอะไรเนี่ย
เออเออเนี่ย
สุดเอกลักษณ์ของค่ายเอกลักษณ์ของค่ายศิษย์ช่างนะครับนี่เท่าที่ผมรู้นะครับจะเป็นมวยซ้ายหมดเลย
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ ศิษย์ช่างในมวยซ้ายหมด
คนขนาดขวาเขาก็จะไป มีคู่หัดหมด
แก แมน แกบอกว่าถ้าเราถนัดขวาแต่ถ้าเรามากาดซ้ายใช่ไหมกาดซ้ายหมัดหน้ามันจะได้เปรียบ
อืมอืม อ่าอ่า
ยาวใช่ไหมมันยาวว่ะ
มัน ไม่มันจะได้เปรียบไง
มันจะได้เปรียบเป็นหมัดถนัด
มันจะหมัดถนัด
อ่า
มันเฉพาะหมัดคอส
อ่าอ่าอ่า
มันจะหนัก
อืม
มันจะหนัก
เก็บเปลี่ยนหมดเป็นเทคนิคนะ
เออก็แปลกอยู่ว่าเป็นศิษย์ช่างนี่เป็นมวยซ้ายหมดนะ
ใช่ แกเปลี่ยน
ใช่เพราะ
พวกแมวน้อยพวกพรศักดิ์พวก
เออ
ซ้ายหมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
เออ
ไม่แล้วตอนพี่แมวเข้าไปกรุงเทพเนี่ยพี่แมวต่อยแถบบ้านนอกเยอะไหมก่อนจะไปอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
หลายครั้งไหม
หลายหลาย
เป็นสิบไหม
เป็นเพราะว่า ก็เดินสายเหมือนกันนะ
เดินสาย
ก็เหมือนเด็กทั่วไปเขาก็มี
อ๋อ พอเริ่มเก่งก็เดินสายไปทั่ว
ก็มีคนมาจ้างไป
ไปต่อยอะ
ต่อย
ต่อยจ้างไปต่อย
แบบซุ่มไปต่อยอะไรบ้างเงี้ย
อย่างเวลาที่จะได้ไปคือปิดเทอม
อืม
เข้าไปซ้อมในกรุงเทพอะนะไป
ไม่ซ้อมอยู่นี่เลย
ตอนนี้แหละ
อ๋อ
ตอนช่วงดังๆก็ ปามาสก็ให้
ป่ามาศ
พี่เมน
ป่ามาศอ่าอ่า
นามสกุล หัวหน้าค่ายจ็อกกี้ยิม
ปามาส แกก็ให้พี่เมนมา
อ่า
ที่เป็นสูงสูงไงเทรนเนอร์
เทรนเนอร์ เออให้แก
คนไหน
ที่เป็นสูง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 นะ
พี่
เนี่ยธันวาสิงห์สยาม
อ๋อที่ว่าพี่ธันวาอ่าอ่าธันวาสิงห์
เออธันวาธันวา
เออ
สยาม
แกก็จะให้ พี่เมนมาล่อเป้าให้แล้วแกก็
อ่า
ให้เงินมาซื้อพวกแบรนด์พวกยาบำรุงเลย
อ๋อเขาส่ง
อ๋อแต่ไม่ได้ไปซ้อมกรุงเทพซ้อม
มาให้
ไม่ได้ซ้อมเพราะว่าเราเรียนไง
อยู่นี่ อ๋ออ่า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 
เวลาเรามีรายการกรุงเทพยังต้องที่นี่อยู่
ซ้อม
แต่ให้ที่นี่มาล่อเป้าให้
ใช่
อ๋อ
ก็ประมาณพี่เหม็นมาล่อเป้าก็ประมาณ10 กว่าวันถึง20 วัน
อืมอืมอืม
ถึง
ก็ซ้อมขอนแก่นแต่เวลาจะชกก็ขึ้นไป2-3
เออ
วันไปพักอยู่จ็อกกี้ยิม
ไปก่อนสมมติว่าชกพรุ่งนี้ชกเราก็เดินทางวันนี้เช้า
อ่าอ่าไปถึงก็บายบาย
เช้า ไปถึงนั่นประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง
บายอืม
แล้วก็เข้าค่ายก็
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักพวก วอร์มเหงื่อออกก็ลดน้ำหนัก
อืมอืมอืม
ข้าว
ถือว่าเป็นนักมวยที่ว่าเก่งอยู่ตัวเองนะเพราะสภาพการซ้อมที่เราพูดคุยนะแทบจะไม่พร้อมเลยนะ
แล้วพี่แมวเคยเข้าไปซ้อมอยู่
ติดช่างไหม
ที่จ็อกกี้ยิมไหมที่ในกรุงเทพของป่ามาศ
ซอยสีน้ำเงินซอยสีน้ำเงิน
เออเออแล้วแต่
อ่า
เคยแต่ว่าแบบว่าตอนปิดเทอมเงี้ย
อ๋อไปตอนปิดเทอม
อ๋อ
ปิดเทอมถึงได้ไป
อ๋อผมยังคิดว่า
อยู่ที่นู่น
พี่เออพอนั้นปั๊บก็ไปอยู่ในกรุงเทพเลยอ๋อไปเฉพาะปิดเทอม
เออผมคิดอย่างนั้น
ใช่ปิดเทอมไป
อาจารย์รุ่นเดียวกันมีใครบ้างอ่ะเจ้าไอ้ศิษย์ช่างอ่ะ
เออตอนพี่เข้าไปตอนนั้นมีใครดังๆมั่งติดช่างไอ้
มีพี่จ๊อกนะ
จ็อกกี้
จ็อกกี้
จ็อกกี้อ๋ออ๋อ
จ๊อกกี้
อืม
จ๊อกกี้แล้วก็ รู้สึกจะ ตอนนั้นไอ้ศักดิ์ปิติเนี่ย ก็ ย้ายมาอยู่ด้วย
อืม
แต่ก่อนจ็อกกี้ไอ้ไม่ใช่ปิตินี่ก็อยู่กับ เลี้ยวคุย
พี่กุยเออพี่กุย
อืมใช่
แกก็ ปิติแกก็มาอยู่กับปามาส
เอาละ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามาซ้อมอยู่จ็อกกี้ยิมหมดเห็นไหมล่ะ
เออเนี่ยผมเถียงกับมันอยู่ว่าปิติเขา
คนแก่
อยู่กับกิติเมืองขอนแก่นเขาค่าย
เออ
ใช่
ใช่ใช่แต่ก่อนก็อยู่นั่นน่ะแต่ไม่รู้ยังไง
เดียวกัน
แกก็นั่น หัวหน้าบุญช่วยหัวหน้าปิติเนี่ยก็เอามาอยู่ปามาส
เออ อ่าอา
อ๋อปิติมาซ้อมอยู่ด้วยกันด้วยเหรอ
อ๋อ
ใช่มาซ้อม
ซ้อม
อ้าว
อยู่
อยู่กับป่ามา
เห็นไหมเห็นไหมผมว่า
เออเออ
ผมข้อมูลจริงเห็นไหม
อยู่
ไอ้บาสมันบอกแล้วก็ยังไม่ใช่อ่ะ
ตอน ตอนปิติอยู่รอปอยู่อันบ้านก็ไปเราเว้นเลย
ผู้ใดก็
ปิติ
ปิติ
ซักนะ
ขันน่ะ
ผู้ใดก็
เอ่อ ปิตินี่ไหม
ปิติเมืองขอนแก่น
ปิติ
ปิติ
น่ะ
อะ
ไม่ขอนแก่นเมื่อวานไปแล้ว
ศัก
บ่แม่นอันปิติ
ไม่อันนั้นจิตติ
ปิติปิติ
ปิติ
อันนี้ปิติ
กิติอ้าวกิติไม่ขอนแก่นตัวเตี้ยๆว่ะ
ไม่ใช่ปิติ
อ่าปิติ
ปิติ
ถ้าเมื่อ
กิติศักดิ์
ที่เราไปนะคือจิตติ
ไอ้นั่นผมก็รู้จักอยู่แต่ว่าแกเลิกแล้วช่วงแต่ว่าแกก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในค่ายแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ปิติปิติใช่ไหม
ปิติ
อันนั้นยอดแอดแชมป์คนรุ่นแรกของลุมพินี
คือผมเข้าไปค่ายจ็อกกี้ยิมตอนเด็กๆตอนผมม.2อ่ะเข้าไปศิษย์ช่างก็มี แมวน้อยศิษย์ช่าง
อ่านั้น
เออ
ลูกช้างศิษย์ช่าง
รุ่นหลัง อ่า
มังกรเขียวศิษย์ช่าง
เออว่าเข้าไปยุคนั้น
ประมาณนั้น มวยซ้ายหมดเลย
อืม
แล้วขนาดเด็กเด็กเด็กในซอยยิมกันนะหามาหัดมวยถนัดขวาเขาก็มาเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายผมงงมากเลยผมไอ้เนี่ยผมงงจริงๆนะ
อ่า
อืม
แล้วพี่แมวเข้าไปอยู่กรุงเทพต่อยกรุงเทพเคยได้ชิงแชมป์ชิงอะไรไหม
ชิง
ชิงก็ขัดชิง
ชิง ชิงกับทอง
ทองพรทวี
ทองไม่ได้
ไม่ได้ชิงกี่ครั้ง
ครั้งหรือสองครั้งเลยชิงกับทองไม่ได้เลย 115
อ๋อไม่ได้เลย แล้วสมัยต่อยมวยค่าตัวแพงๆเท่าไหร่ ที่รับถึงมือเลยนะ
ที่ผม ได้ถึงมือก็เป็น30,000 กว่า
เออตอนนั้นก็60,000กว่าก็ยังถือว่าน้อยนะ
ดีนะ
เพราะอย่างรุ่นพี่ก็ต้องมีเกือบเกือบแสนนะตอนนั้นนะแมวป่าช่าง
ประมาณนั้น เอ๊ะแล้วแมวก็ดีได้เป็นแชมเปี้ยนไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเออกูไปเข้าใจผิดว่า
ไม่เคยได้
ก็ชิงก็ทองทองพร
เป็นแชมป์
ชิงกับทอง
ทวีไม่ได้
ชิงไอ้
แล้ว
จูแดงตั้ง
แล้วชกกับใครแบบประทับใจที่สุดอะชกกับใคร
ประทับใจคือชนะผาดำเนี่ย
ผา
อ๋อ
ผาดำ
ดำ
มันลงบ่อ
ลูกบางบ่อ
เออ
ผาดำก็หมอ
อืมพวกนี้ก็ต่อยมวยกองหมด
โอ้ยเนี่ย นั่นยอดแอดนะ
ไม่ประทับใจตรงไหนหมายถึงประทับใจ
ได้อัดฉีด
ที่ไปเป็นรอง
ได้อัดฉีดเมื่อสามยกเป็นร่องว่าหลายหนึ่งอยู่
เป็นรองหลายหนึ่ง
ยกที่ยกที่ขึ้นยกที่ พอขวาเข้าไปเห็นแก้สุดไปเลยเขาไปตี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 เออ
พลิกล็อก ใช่ไหม
อืม
สามยกสู้ไม่ได้
เออสามยกนี่นั่นนะเพราะว่า
สามยก ไปความทรงจำ
<coughs> ตอนเด็กเนี่ย ตอนเด็กเนี่ยเขาก็แกผู้จัดการโคกเนี่ยแกซุ่มไปที่ ฉะเชิงเทรา
อืมบ้านผาดำเลยอะนะ
มหาสารคาม เออ
อ่า
อันนั้นเขาไป
กลับไปแดกที่นู่นเลยนะไอ้นักมวยที่นู่นนะ
เออ
อ่า
เดิมพันข้างละ20,000
มวย
โอ้
แตกเดียวเลย
เยอะ
สมัยนั้น20,000ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะเออ
ข้าง
40
แล้วไฟที่
20,000
ปี
เจ็บตัวที่สุดล่ะชกกับใครครับ
ไปไอ้จอก
เจ้ากิติวัฒน์ใช่ป่ะอ๋อเจ้ากิติวัฒน์
จอก จอกมันไม่ได้ใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าพี่เมีย
ต่อย แต่ก่อนมันยังไม่ใหญ่
มันยังไม่ได้กู
อ๋อเพราะไอ้จอกมันต่อยประมาณ130 126
มันต่อยช่องเล็กไม่อยู่กู
อ๋อ
เพราะว่า ตอนต่อยจอกนี่
มีผู้ใดมานั่งท่า
ตอนนั้น รู้สึกต่อยกับรายการเดียวกับต้อยเนี่ย
อืมอืมอืม
ต้อยประท้วงไอ้เรื่องที่
พระเดชศึกแพ้แตกกันนะ
อ๋อพระเด็จศึกอืม
เออ ประท้วงถึงจะขึ้นไปต่อยกันแล้วนะ
อ่า
ยกเลิกเขาบอกจอกลงไปเลย ก็
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ต่อย
อ๋อ ผมนึกออกแล้ว
ใช่ไหมเออ
อ่าอ่าอ่า
ฟังดิ
อืม
ผมต่อยอยู่
อ่า
อืม
แล้วก็พอแพ้แตกปั๊บแล้วก็โกนแผลไงแล้ว
ไป
อ่า
นี่เขาชกกูต่อไป
อืมเออ
อ่า
ใช่ไหมกำลังชกอยู่ตอนนี้
แล้วคนโห
อืม
หมอก็ปุ๊บโกนแผลปั๊บมันไม่เยอะไง
อืม
อีกลัวมันก็ลากกูขึ้นเวทีอะแผลนี้จับยังไงแล้วกูนี่กำลังชกอยู่ไง
อืม อืม อืม
อ่า
ก็เป็นการยกเลิกไปเลยพอท้วงลูกชั่วโมงกว่านั้นนะ
อืมใช่
อ๋อหมายถึงว่าพี่ต้อยชกกับเปรศึกพี่ต้อยแตก
พระเดชศึกแพ้แตก
อ่า
กรรมการจับ
อ่า
จับ
แล้วพี่ต้อยไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยังไม่ยอมเขาลงมาข้างในแล้ว
ยอมแต่หัวหน้าค่ายไม่ยอม
หัวหน้าค่ายไปโอ้หัวหน้าค่ายพี่จิ๊กโก๋จังเหรอ
ก็มึงฟังนะแต่กูบอกตามตรงเรื่องมันเยอะมากขนาดยกสี่นะกูคุกตัวไปเลยศึกนะกูตกใจเรื่องเยอะแต่ว่าลงไป
อ่า ไม่ได้เย็บด้วยนะ
เชื่อกูไหม ไม่เยอะกูจะไปบวชในก็โกนพระเนี่ยพอโกนปุ๊บเนี่ยแต่มันไม่แตกแถวหน้าผากนะ
แตกแน่
นี่เลยนี่เลยในบาล
แต่หมอเขาดูว่าแตกที่ไหนก็ เส้นประสาท
ถ้าเส้นประสาทแตกเส้นเลือดใหญ่แตกนะถามนิดนึงว่า หลังจากนั้นกูไปบวชเนรได้ไงนะ3 วันไปบวชเนรต่อพระบวชได้ไง
เออ
แต่ว่าตอนนั้นอายุมัน16 17เลือดมันฉีด
อืมเป็นนักมวยร่างกายดี
ความสมบูรณ์ด้วยใช่ไหม
เลือดมันออกเยอะใช่ไหม
ด้วย
เยอะ
อืม
เออ
มันจะออก
มันอยู่ที่ดุลพินิจของหมอ
ดุลพินิจของหมอกูไม่ได้เถียง
ไม่ได้เถียงแต่หัวหน้า
แล้ว
หัวหน้าเถียง
กูไม่ยอม
กูนะยอมกูจับเด็กแล้ว
หัวหน้าพี่ชื่ออะไร
อย่ากวง
มึงตามไปประท้วงเขาสิ
เฮียอะไรนะ
อีกตัว
เอออย่าไปยุ่งกับแกเลย อ้าวต่อพ่ออ้าว
เนี่ย อ่ะคำถามอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่แมว
อยากรู้อะไรเนี่ย
อืม
โอ้โห แมวนี่นะตอนสมัยก่อนตอนต่อยนะกูจะชอบมันเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากเลยนะแต่ผมไม่รู้เลยว่าซ้อมบ้านนอก
อืม
เพราะว่าถ้าซ้อมบ้านนอกนะ
แต่เขาก็บอกอยู่ว่า มวยถ้ามวยซ้อมอยู่ต่างจังหวัดนี่
ไม่ได้มาตรฐานตามหมายนะ
ไม่ไม่นั่น
ไหนคู่ปั้มคู่อะไร
ไม่เก่งไหน
อืมอืมอืมจะไม่มีคู่ปั้มไม่มีคู่ซ้อม
มัน มันแค่ว่ายืนระยะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็ ไม่ได้ซ้อมหนักนะแต่ว่าพูดถึงซ้อมหนักนี่เห็นใครไปสอนนะพี่สอนแกก็เอามาจากเฮียกวงนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ก็ใช่
ซ้อมไม่ มันเกินไปนะ
ไปจนไพ่ป่ะ
บอ
ค่าย
เนี่ยสอน
เนี่ยนั่น
สิทธิ์สอนทอง
ทอง
ลูกสอนทอง
ติดตอนติด
สิทธิ์สอนทอง
ตอนทอง
สอนทองอ่า
สิทธิ์สอนทอง
พวกไป
แมว รู้ไหม นายบอกว่าพี่สอนนะพี่สอนไม่ถึง30
อืม
เด็กขอนแก่นไปอยู่ค่ายผมอะ
อืม
แม่งหนีหมดอะ <laughs> ก็รู้แล้วไอ้พออะไรนะพอ
อ่า
ไอ้
สมานชัย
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 ออสน้อย
เออ
เออศิษย์สอนทอง
โอ้เท่าเยอะไปหมดอะ
กำลังก็
ทนไม่ไหว
อืม
มันเขาว่าโอ้หนักถ้าขนาดเห็นที่สอนสอนเล็กน้อยซ้อมโอ้หนักมากๆเลย เป็น ถ้าแบบค่ายปามาดนะไม่ว่าปามาดไม่ได้นั่นเด้
มีแต่สมองรู้นั่น
แลน แลนกับแลนมักดีมันก็แลนมันบ่มักดีมันก็ยาง
เอาเรียกว่า ค่ายป๋ามาดนะครับค่ายมวยเจ้ากี้ครับซ้อมแบบบุฟเฟ่หาซ้อมเอง
อ่า ที่เห็นมานะค่ายมวยเนี่ยของป่ามาดเนี่ยส่วนมากนักมวยไม่ค่อยซ้อมกันแต่มันเล่นเชิงกันเยอะ
เล่นเชิงกันเยอะ
อืมไม่ค่อยเตะเป้าไม่ค่อยปั้ม
ไม่คือ มือเป้ามีอยู่ประมาณสี่คนเงี้ยเทรนเนอร์สี่คนนักมวย 60-70อ่ะพี่
แล้วนักมวยกี่คน
โอ้โห
จริงๆเยอะตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ขึ้นไปมวยมันมี
จริงๆเหรอ
แต่ว่า
เวทีเดียว
ของป่ามาดนะมันสมัยผมนะ เลี้ยงข้าวเช้าข้าวเย็น
อืมสอง
อ่า
เหมือนกันทุก
มื้อ
ข้าว
ค่ายนะ
ข้าวเช้านี่เดือจากข้าวเย็นนะ
อืมอืม
ข้าวเที่ยงนี่หากินใครหากินมัน
อ่าอ่า
ก็เหมือนกันตัวเขาทุกค่ายอ่ะ
คนไหน คนไหนนักมวย ชกได้ตังค์หน่อยก็โอเค
ไปซื้อกิน
นี่เนี่ย
ไปซื้อกินไปเป็นกลุ่มเขาไปกลุ่มไปซื้อกิน
อืมอืมแต่คนไหนไม่ค่อยมีตังค์ก็ต้องกินข้าวค่าย
พวก ก็ ข้าวค่ายเนี่ยมีแต่ข้าวนะ
อืม
กลับไม่มี
อ่า
กลับที่ต้องหากินเองแบบเขาว่า ถ้ากินมันเป็นคลองว่ะ
เยอะเยอะเยอะจริง
เป็น
เหรอ
เยอะจริง
คลองเป็นคลองน้ำเป็นอะไรมัน
เนี่ย ต้องให้เด็กนักมวยรุ่นใหม่ๆนี่ครับฟังเป็นตัวอย่างครับว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกผมเนี่ยนะผมก็เหมือนกันอย่างเงี้ย
อยู่กินกันยังไงนักมวยนะ
อยู่กินกันยังไง
แล้วปัจจุบันนี้อ่ะ
ต้อง โอ้โห ปัจจุบันนี้นะพวกน้องๆอยู่ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ฟังรุ่นพี่เขาไว้ครับแล้วก็เก็บไปคิด
อืม
คือนักมวยปัจจุบันนี้มีความโชคดีหัวหน้าค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตังค์
นะครับ โชคดี อืม
นะครับมีตังค์แล้วก็ให้ทิปยาบำรุงยาถึง
อ่า ใช่
เออเออ
แต่ยุคสมัยก่อนขนาดยุคสมัยผมก็เหมือนกันเลยกินข้าวสองมื้อหากินเอง
หากินเอง
หากินเที่ยงเที่ยงหากินเอง
แบรนด์แค่ขวดก็ยังยากเลย
อืม
ยากต้องดูแลตัวเอง
หากินเอง ถ้า มวยมวยไหนมีรายการ มวยไหนมีรายการมีชื่อหน่อยก็ได้กินแบรนด์
อืมอืม
ได้กินแบรนด์นี่ได้กินกูพวกอะไร
อืม
ใช่
แต่พวก
ไม่ดัง
ยังไม่ไม่ดังก็
ก็
หาได้เอง
ตามธรรมดา
ผม
<laughs>
เคยกินเลยพี่ว่าเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะ ผมต่อยเดิมพันเยอะใช่ไหม
อ่า
หัวหน้าก็เอาแบรนด์ให้กิน
อ่า
แล้วเพื่อนผมอะนักมวยชื่ออะไรไม่รู้คนหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันไม่เก่งไง
อ่า
โอ้กูอยากลองชิมกูอยากชิม
อ๋ออยากกินแบรนด์
อยากกินแบรนด์ไอ้บ้าน
เออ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 
อยากกินวันนั้นผมก็แกล้งพี่ผมกินเบียร์เสร็จผมก็ไปห้องครัวเอาน้ำปลาหยอด
โอ้ยเหี้ยจริง มึงเนี่ยแกล้งคนก็มาตั้งแต่เด็กกันนะ
น้ำปลาหยอดเลยเอ้าอยากลองรสชาติของแบรนด์ดู
เออ
อ๋อ
ผมก็แกล้งแบบนิสัยผมก็แกล้งเงี้ยกินไปหมดขวดผมก็เอาเข้าเดี๋ยว
อืมอืมอืม
เออ
รอแป๊บนึงผมเดินห้องครัวผมเอาน้ำปลาเทใส่
เออ เออเออยังไง
เยอะ เอ้าอยากกินเอาไปลองกินดูเผื่อวันหนึ่งมึงได้เก่ง
อ่า
เออ
เออ
เปิดมาปุ๊บ เออไม่เอาเลยแบน <laughs> มันขอกินทุกวันเลยพี่
เออพี่แมวแล้วสมัยพี่แมวต่อย มีใครเป็นขวัญใจของพี่แมวไหมสมัยนั้น
มี
ไอดอลไอดอลไอดอล
อ่า
แล้วก็เด่นทะเลน้อยไง
อ๋อไปชอบมวยใต้
ซ้ายเออซ้ายไง
เด่นตรงนี้น้อยเมืองสุรินทร์เอ้ย
เออ
ไอ้เรื่องทักษิณ
เรือทักษิณเรือทักษิณ
เออสี
เอาชอบตรงไหนอ่ะป๋า
ไม่ พอเราตีใส่นะมวยใส่ก็
ตอนนั้นเขาเก่งเลยนะ
อ๋อ
ใส่แบบใส่
มือซ้าย
มวย
ไม่ใส่
ชนะเริงศักดิ์
แข้งซ้าย
แม่น
หักเหลี่ยมดี
ชนะเดิมพันด้วย
เราแบบ
เดิมพัน
ปึ๊บปึ๊บโยกโยกเห็นประทับใจเราตีกับไปเรื่องสักโอ้โหเรื่องสักความดีๆนะ
เรื่องศักดิ์
อืมอืม
เดิมพัน1 ล้านเลยสมัยก่อนคู่เนี้ย
เอออืม
โอ้ยสมัยก่อนถึงพันล้านไม่ธรรมดานะ
โอ้ย คู่เนี้ยดังประวัติศาสตร์
อืมใช่คู่เนี่ยดัง
คู่เนี่ยคู่นี้
ไม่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 คู่ที่เดิมพันน่ะเดี๋ยวใครตอน
หมดเลย
จักรวาลนะ
จะไม่ที่พี่แมวบอก
ไปก่อนไปก่อน
เด่นทะเลน้อย
เด่นธรณีน้อยกับเริงศักดิ์ตอนนั้น
เริงศักดิ์
เออ
เดิมพัน
ใช่ครับ
เรื่องสักใช่
ไม่ตอนนั้นข้างแล้วรู้สึกจะ
ล้านนู้นประมาณล้านนึง
ข้างละ 500,000เอา
เกือบ น่ะประมาณ
ข้างละ
เออ
นั้น
500,000เมื่อ50 ปีแล้วเอา
โอ้ยดังมาก
เออใช่ถูกต้อง
อืม
ดังมาก
50 ปีที่แล้ว
ข้างละ 500,000เมื่อ 50ปีที่แล้ว
มันนกหินเนาะ
ทำ
คูณ10เข้าไปอ่ะถ้าทุกวันนี้คูณ 10เข้าไปอ่ะ
โอ้ใช่ใช่
เป็นนกหินเนาะ
ถ้าพูดถึงเข้าไปตอนนี้นะต้องมีการเรียกเก็บภาษีแน่
<laughs> อ๋อชอบ
เออ
ชอบเด่นทะเล
เด่นธรณีเรือทักษิณเด่นธรณีน้อย
ของของของพ่อของอาจารย์เนี่ยเคยชกเดิมพันสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ได้นะ เออ
รู้สึกกับ20,000เนี่ย
ข้างละ20,000
เออใช่
อื
แต่ว่าเยอะมากคือมาตรฐาน 20,000 20,000เลยนะ
มก็ไม่ สมัยนั้น สมัยนั้น40-50 ปีที่แล้ว
ครับก็ถือว่าเยอะนะไม่ใช่ค่าเดิมพัน
อืม
20,000เกิด
นักมวยเอกที่ปะทะกันจำได้ไหมครับช่วงนั้นมีใครบ้าง ช่วงเราฮอตๆนะช่วงนั้น
ก็มี ผล
ผลโรแดงนะ
ผมรอต่อยเลยพี่ตู่
เออ
ผลแล้วก็สอนนารายณ์
อ๋อต่อนารายณ์ด้วยศักดิ์วิทยาโอเล่อะ
โอ้ยโอเล่เออโอเล่
เล่แล้วก็ พี่เมี่ยง
อรชุนน้อย
โอ้โห
ขึ้นไปถึงอรชุนน้อย
เออ
พี่เมี่ยงแล้วก็ ทองวนน้อยจ๊อบ
โอ้
อืม
จอบโอ้
ก็ปันประดิษฐ์
วันประเด็น
โอ้โหหลายหลายคนนี่หว่าเยอะเยอะเออแต่ว่าต้อง
ก็ยอดมวย
จักรวาล จักรวาล
จังหวะ
อ๋อเคยต่อยจักรวาล
มาต่อย
เออ
ด้วยเหรอ
จักรวาลมาต่อยร้อยเอ็ด
แพ้ชนะแพ้
อืม
แค่
จักรวาลอืม
เออ จังหวะจอมล่าเดิมพัน
อ๋อ ก็ถือว่ามวยดังยุคนั้นเลยเนาะ
ทุกคน
สมัยพี่ต่อยมวยแล้วเลิกมวยเนี่ยมีเงินเก็บไหม
ไม่มี
ไม่มีหัวหน้าใครพี่แมวไม่ได้เก็บเองหรือว่า
ไม่ได้เก็บเองแกก็ให้แบบว่า
อืม
พอ ต่อยเสร็จใช่ไหมต่อยเสร็จเราก็กลับเลย
อืม
ก็ให้พ่อรอรับ
เออ
จากปามาส
เออ
อ๋อ
พอรับ จากปามาสเสร็จ พ่อก็เอาตังมาที่ค่ายศิษย์ช่าง
อืมอืม
แล้วก็หัวหน้าศิษย์ช่างแกก็บอกแล้วตั้งแต่ยังไม่
ไม่ยังไม่ดัง
ดัง เออแกก็บอกว่ากูก็หักมึงแค่20%
อ่า
แต่แกว่าแกก็ปฏิบัติตามนั่นแหละ
อ่า
เราก็ พ่อก็แบ่งให้แกก็แค่นั้น
ก็ถือว่าพี่แมวเนี่ยยังโชคดีเจอหัวหน้าค่ายที่ว่าไม่เอาเปรียบนักมวย
เออ เออก็
เออ
โอ้แต่ว่าได้เป็นก้อนมาเยอะนะก็ไม่เหมือนกันนะ
แค่นั้น แกใช่แก
ใช่แล้วก็แต่พ่อเป็นคนเก็บใช่ไหม
แต่ว่า อ่า พ่อเนี่ยเป็นคนไปรับเงินมาแล้วก็มาปุ๊บเราก็มาให้เรา
เอออย่างดีอย่างดี
ไม่เหตุผลหนึ่งอาจารย์ค่ายศิษย์ช่างอ่ะส่วนมาก เป็นชื่อสวนสัตว์หมดเลยนะ
เออ
เออเพราะอะไรอ่ะ
บ่มัน
มาแต่ใส่
แปลก
อยู่ใกล้เขา
เหตุผล
มัน
ดิใช่ไหม
พ่อตั้งเองวะแมวปลาตั้งเองวะใครคนตั้ง
เหตุผล บ่ มีแต่ หัวหน้าค่ายเลย
หัวหน้าค่าย
อืม
อาจารย์สมศักดิ์นี่บอก
แม่น
ไม่มันก็แปลกใครใครไปอยู่จ็อกกี้ยิมเป็นชื่อสัตว์หมดเลย
ตั้ง มีใครบ้างอ่ะ ช้างน้อยก็มี
ช้างน้อย
ตะขาบเพชร
มังกรเขียว
แมวป่าแมวน้อยมังกรเขียว
มังกรดำ
มังกร
มังกรดำ
มังกรดำ
ปลาทอง
ปลา
ว่าส่วนมากเป็นชื่อสัตว์หมดเลยนะค่ายเนี้ย
ใช่ น้อยคนที่มีอย่างพรศักดิ์ไม่ใช่เออ
เออก็
เออพรศักดิ์พรศักดิ์น้อยไม่ใช่
คือ คือ คือถ้าอาจารย์อยู่นะอาจารย์สมศักดิ์อยู่นะ
อืม
ผมบอกเปลี่ยนชื่อค่ายศิษย์ช่างเลย
อ่า
เป็นซาฟารีฟาร์ม
เออ
เป็นสวนสัตว์
ไอ้สวนสัตว์อะ
แมวป่า
แมว
อะไรซาฟารี
แต่พอดีไป
น้อย
ฟาร์มอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็สวนสัตว์เลยเออ
แมวป่าแมวน้อยโอ้มวยดังๆเยอะ
เออศิษย์ช่างเนี่ยมวยดังเยอะส่วนมากเลยชื่อเนี่ย
อ่ะแล้วตอนนี้แมวน้อยไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เขาว่าไปได้เมียอยู่ที่ชลบุรีแต่ว่า
แมวน้อยสิช่าง
ไม่นั่นเนี่ยแต่ น้อง น้องชายติดต่อน้องชายน้องชายมันก็ว่าติดต่อไม่ได้เขาว่าเมียไม่ให้
ไม่พบใคร
อ๋อ เออผมนึกออกแล้ว
ถาม ชาติดูชาติ
แมวน้อยตอนนั้นรู้สึกจะไปได้เมียอยู่แถวบางพลัด
เนี่ย
เออโอ้ยแต่นานแล้วนะ
ครับแต่ว่าเห็น
30 ปีได้แล้วมั้ง
ในชาติอะกล้องอันนี้
อ่าอ่า
บอกว่ามันได้เมียใหม่อีกแล้วนะ
เหรอ
เออ
อ๋อเออใช่ใช่เพราะตอนนั้นได้ข่าวว่าไปอยู่แถวบางพลัด
แต่ว่า ได้เมีย แก่ได้เมียแก่แล้วทีนี้เมียแก่ห้าม
ห้าม
คบ
เพื่อนฝูง
กาสมาคมคง
อืม
พวกอะไรไม่รู้
ทุกวันนี้ยังอยู่เหรอ
อยู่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 แถวบางพระนั่นแหละเราเคย
อยู่ชลบุรี
เขาว่าไม่ใช่ก็เหมือนกับลิเกอ่ะไอ้จีน้อยอ่ะก็ไม่เข้าวงการมวยอยู่ศรีชาแล้ว
ได้ยินข่าวอยู่ อืมอินซิน อืม
มันก็มันเห็นถามน้องน้องว่ามันไม่ได้ติดต่อทางบ้านเลยนะแล้วเมียเมียเมียเขามันน่ะลูกอีแหม่ม
อ๋อ
รู้จักบ่อีแหม่ม
แม่ม
ไม่รู้ไอ้บาสคนนั้นนะ
อยู่ซอยสีเงินป่ะ
แม่น
อยู่ในซอยสีเงินรู้
มัน
อ๋อ
มีลูกมันสองคนบัดนี้ อีแหม่มเนี่ยเอามาฝากไว้กับย่าเลย
แมวน้อยสิบช่างเออ
อยู่ในซอยสีเงินอ่ะเพราะว่าม
พวกนี้ต่อยพวกแพ้กล้อง
เออหายไปใช่ไหม
วยรุ่นเก่าป้วนเปี้ยนจีบสาวเยอะค่ายมวยจ็อกกี้ยิมเนี่ยโอ้โหเจ้าชู้ทุกคนเลย
รวมทั้งมึงด้วย
เนี่ย
ว่า
รวมทั้งมึงด้วยใช่ไหมเจ้าชู้เนี่ย
ผม
สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะก็ ไป ย่างนำพวกไอ้จ๊อกเนี่ย
อืม
เออ
จ๊อกกี้เนาะไอ้เจ้าแต่กี้มันก็ยังบ่เจริญเนาะมันก็มีแบบว่าคนยโสคนหยังเขาไป
อืมอืม อืม
เปิดร้านขายลาบขาย
ขายลาบ
ขายลาบมันแต่กี้มันมีซุงมีหยังเนาะยุ่น
ครับ
ก็ยามแลงก็พากันมา
จีบสาวเป็นตลาดด้วย
มา
อืม
ไงคือไม่อะไรคือค่ายมวยอ่ะค่ายมวยนะตรงนั้นอ่ะมีแต่มวยดังเยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นซ้อมมวยเสร็จแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวอย่างกับครูเลยโอ้โห
อ่า
กางเกงในอย่างผ้าห่อน็อต
อ่าอ่าเข้าใจอันเนี้ยนักมวยแต่งตัวสะอาดแต่
จริงๆนักมวยเนี่ย โอ้แต่งตัวอย่างกับครูกางเกงในผ้าห่อน็อตสมัยก่อนอะค่ายมวยเนี่ย
ในลึกๆเออ
เออนะครับแต่งตัว
แล้วชอบตัวเกงใหญ่ไม่ใช่ไหม
เออ
เออตกเย็นมาเนี่ยมีแต่รอเดินอวดสาวกันเนี่ยผมเป็นเด็กผมรู้ในซอยสีเงินน่ะแม่นว่าพ่อ
อ่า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 
แม่น
อืม
อืม
หล่อกันทุกคนอ่ะฉีดน้ำหอมเพียบ
พี่ พี่จ๊อก เอ้ยพี่แมวเลิกมวยปีไหน
เออถ้า นั่นก็
เลิกจากในกรุงเทพนะเอาเลิกในกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพ กรุงเทพประมาณ26 26 27เพราะ
อ๋อ
27นี่เข้าทำงานของบริษัท TOT
ครั้งท้ายโชคใครรู้ไหมครั้งท้ายนึกออกไหม
ที่กรุงเทพเหรอ
ครับ
อืม
ชกกับ ช่องเจ็ดชกกับไปเลาะ
บักนะ
เลาะไหนเลาะ
เลาะไปพบ
โอ้เอาต่อยก็ไอ้เลาะป่าพิภพด้วยเหรอ
ไอ้เลาะเหรอ
ใช่ตอน
ไปต่อยช่องเจ็ดนะ
ที่ช่องเจ็ด
อ๋อไอ้เลาะมันเคยต่อยช่องเจ็ดเหรอ
อ๋อ กูไม่รู้ถามด้วย
อืม
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดตอนนั้น
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นสมัยนั้นถ้ามวยพวก
มวยหมดสภาพ
หมดสภาพแล้วมา
แล้วก็จะไปต่อยคู่เอกช่อง
เอาตู้เอาตู้
ใช่ใช่ใช่เขา
เจ็ดนะสมัยก่อน
สมัยก่อน
สมัยก่อนคือมวยหมดสภาพจากกรุงเทพขาลง
มวยขาลงขาลงใกล้ใกล้บ้านปลายแล้ว
แล้วก็ไปต่อยช่องเจ็ด
เพราะสมัยก่อนมวยช่องเจ็ดอะพวกซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงเขาไม่ได้ชกช่องเจ็ด
ไม่สมัยก่อนเนี่ยค่าตัวช่องเจ็ดเนี่ยเมื่อสัก30กว่าปีที่แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า
40ปีที่แล้ว
อ่า
ครั้งหนึ่งไม่เกิน8,000 บาทคู่เอกนะ
ใช่ ใช่ใช่
มึงต่อยรายการใหญ่เลิกอะไรดังๆมาต่อยช่องเจ็ด
ใช่
ขาลงขาลงก็เอาไปต่อยช่องเจ็ด
ไม่เกิน 8,000 เต็มที่10,000
เนี่ยช่องเจ็ด
นะนี่เวทมันจะอยู่ประมาณนี้
มาต่อยคนดูใช่
มวยใหม่
อืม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 
ใช่
อืม
อ๋อเลิกแล้วก็กลับมาอยู่
บ้าน
ขอนแก่นนี่เลย
ใช่
อ่า
อ่า
ก็ กลับมันก็ต่อยประมาณ10 20ครั้งก็นั่นเลยเดินไม่ต้องซ้อม ใครมาจ้างก็ไปใครมาจ้างก็ไป
เออแต่ไม่ต้องซ้อม
ไม่ต้อง
แล้วเลิกครั้งแรกเนี่ยพอเลิกมวยแล้วมาทำอะไรมาเบเข็มทำอะไร
ก็พอดีไปสอบ บริษัท TOT ได้องค์การโทรศัพท์อะ
อ๋อก็เลย
อ๋อ ทีโอที
อ่า
ทำไมจะ
ก็เลยก็ถือว่าโชคดีอยู่
แล้วทำอยู่หลายปีไหม
ทำ ถึง30ทำ30กว่าปี ลาออก
ถึงปีมะโรงมั้ง
ลาออก ปีสาปี59
อ๋อเพิ่งออกมาเพิ่งลาออกมาไม่กี่ปี5-6 ปีนี่เองอ่ะ
ห้าเออห้า
เออเออ
59ก็ถ้าเกษียณก็63ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ก็เลย
แล้วตอนนั้นที่ทำงานอยู่ทีโอทีนี่เงินเดือนเท่าไหร่
ก็
ถึงหมื่นไหมตอนนั้น
ช่วง เข้าใหม่ๆก็2,000
โอ้โหแล้วต่อยมวยได้ใช้เงินหมื่นแล้วมาทำงานได้ทีละ2,000เงี้ย
เงินเดือน1,600ค่าครองชีพ400ก็ 2,000ใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าอ่า
ตอนลาออกนี่เงินเดือนก็60,000กว่า
อ๋อลาออกนี่60,000กว่า
อ่า
ขึ้นมาเรื่อย
แล้วพี่แมวนี่มีลูกกี่คนเนี่ย
สองคน
คนโตผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้ชายคนเล็กอยู่กับแม่เขาอยู่ที่ ราชบุรี
อ๋อแม่แฟนเป็นคนราชบุรีอ่ะลูกคนที่นี่
ไม่ คนที่นี่นะคนขอนแก่น
อ๋อแล้วก็ไปอยู่ราชบุรีอ๋อ
เขาไปอยู่พี่สาว
อ่าเราถือว่าสบายดีเนาะซุมื้อเลยพ่อซุมื้อสบายดีเฮ็ดหยังอยู่ตอนนั้น
อืม
ก็เปิดร้านขายของชำ
เปิดร้านขายของชำหน้าบ้านข้างบ้านจะเปิดร้านขายของชำ
อืม อ๋อก็นู่นนู่นอีกหลังนะครับ <laughs> มีอยู่สองหลัง
ครับ
อืม
เราเปิดร้านขายของชำก็สบายดีเนาะพ่อเนาะ
ครับสบายดีครับ
นะครับ มีคือทอดผู้ใดอันนี้นักมวยมาเยอะ
นักมวยเก่าๆอยาก
ฝากถึงใครพิเศษฝากเลย
ฝากความคิดถึงถึงใครบ้างพวกเพื่อนสนิทเงี้ย
เพื่อนๆอะไรเงี้ย
หรือคิดถึงใครอยากติดต่อบอกได้เลย
เขาคิดถึงแมวป่าก็อะไร
อ่า
ครับครับ
มาทาง
ฝากถึงใครได้เลย
ฝากความคิดถึง ตู่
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 ดู
ผลสิทธิ์พอแดง
ผล ผลสุขแดง
ผลสีพ่อแดง
เออ
อ๋อมีอะไรฝากถึงเขาบอกเลยแค้นใจอะไรคุยได้เลยนะ
เพราะว่า
ผมเมื่อวานไปหามันมา
เออ
ไม่ได้แค้นใจหรอกแต่ว่า มันไอ้ลงอะไรมันก็ท้ออะไรทำอะไรมันก็ท้ออะไรมันก็ท้อทั้ง
อ๋อช่วงหลังก็
อย่าให้กำลังใจเพื่อน
เพื่อนกันเคยลูกผู้ชาย
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
คุณ
ช่วย
พี่
อาจารย์
รักกัน
ตู
ผลสิพ่อแดง
พี่ตูนี่พี่แมวฝากความคิดถึงอ่ะบอกไว้เลยอืมเขาดูอยู่นะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาไงเขาหายไปหลายเดือนนะเขาเพิ่งกลับมา
อ่า
ครับครับ
มาโพสต์ใหม่แล้วมาโพสต์แล้วมันก็
ไม่
ติดตามโค้ชอยู่
ท้อเลย
ไอ้ที่หายไปเนี่ยมีคดี <laughs> ไอ้ที่หายที่พี่ตูหายเนี่ยคือมีคดีแต่ตอนเนี้ยคดีหมดแล้วก็เลยกลับมาเล่นใหม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว
เนี่ย
พอดูช่องมอทะเลมันออกแน่
เพราะพี่ตูเขาเป็นแฟนคลับช่องมอสทะเลอยู่
นะครับก็สบายใจได้นะครับแมวป่าศิษย์ช่างนะครับตำนานมวยเมืองขอนแก่นคนหนึ่ง
เลิกมวยแล้วถือว่าอุดมสมบูรณ์นะ
มวยสมบูรณ์นะ
ตอนนี้เท่าไหร่น้ำหนัก
104
อ๋อโอ้ 104
แล้วสมัยต่อยมวยเท่าไหร่ กิโลสมัยต่อยมวยอ่ะ
ต่อยมวยก็เต็มที่ไม่ถึง
60 ถึงไหม ไม่ถึง
ถึง 50 โล
57ก็ยังไม่ได้ดีต่อยแค่ร้อย
ครับ
สูงสุดก็120กว่าเอง
120 กว่า
โอ้โหขึ้นมาเกือบ50
สอง
ก็เนี่ยเป็นนักมวยคนเดียวนะครับ
โล 50กว่าโล
ที่ว่าเลิกมวยไปแล้วนะ จำแทบไม่ได้เลยผมเจอเขาครั้งแรกที่งาน13 เหรียญอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเข้ามาทักกันมาคุยกัน บอกใครบอกแมวป่าโอ้โหผมว่าแมวบ้าน เลี้ยงอ้วนเหลือเกิน
แต่ทุกวันนี้ก็มีความสุขดี
ครับมีความสุขดีครับมีความสุข
มวยนี่ไม่ยุ่งไม่อะไรเลย
ไม่บอกหลาน หัดมันก็ไม่เอา ก็จะเตะแต่ฟุตบอลมันอยู่นั่น
อ๋อคนชอบนะ
ชอบฟุตบอล
เออ
อืมอืม
ก็เลยเก็บ กระสอบไว้เป็นอนุรักษ์ไว้หน้าบ้านไงที่เราเข้ามา
อืม
เอานะครับช่องมอสเลยวันนี้ต้องขอบคุณเนาะนะครับนี่คือตำนานค่ายมวยขอนแก่นแล้วจ็อกกี้ยิมใช่ไหมจริงๆแล้วจ็อกกี้ยิมผมเข้าไปตั้งแต่ผมม .2 ม.2
ตำนานของเมืองขอนแก่น อืม
ผมเข้าไปอันแรกนักมวยเยอะมากประมาณ50-60 คน
โอ้โหเลี้ยงกันยังไง
เยอะมาก เวลากินผมเคยไปสัมผัสแล้วพี่เวลากินข้าวกันเนี่ยก็แบ่งกันใส่ใจกินข้าวโอ้โหแย่งกันเลย
เออ โอ
จนไอ้ตอน
้
เออ
นั้น หัวหน้าโค้ชใหญ่พี่โคสะกังวานไทย
เข้าเลย
โคสะกังวานไทย
โอ้
เฮ้ยพวกมึงเบาๆไอ้หาพวกนี้เวลากินปันป้นซ้อมมวยอย่างกับย่องเบาแต่งตัวอย่างกับครู
อืม
เออ
กางเกงในอย่างกับผ้าห่อน็อตเนี่ยจำแม่น <laughs> ก็จะเบรกพวกนักมวยก็ถือว่าเป็นตำนานก็ดีใจนะครับรุ่นน้องมาเห็นอาจารย์แล้วก็เห็นอาจารย์มีความสุขมีบ้านหลังใหญ่โต
อ่า อืม
อยู่ตรงนี้ก็ ก็ดีใจเนาะนะครับดีใจ
ก็ดีใจเราเห็น
บั้นปลายชีวิตก็ไม่เดือดร้อนอะไร
ครับลูกหลานเลย
นักมวยที่เลิกมวยไปแล้วไม่ลำบากก็เราถือว่า
ครับ ไม่ลำบากนะครับ ไม่ลำบาก
ประสบความสำเร็จแล้วนะ
แต่ถ้าใครบ่ลำบากเนาะพ่อเนาะ
ครับว่า
อ๋อครับขอบคุณพ่อหลายนะ
อืม
ครับผม
อ้าววันนี้พอเนาะเอาปิดช่องเลยพี่
มา ก็ไว้เจอกับช่องมอสทะเลนะดูคลิปต่อไปนะครับจะเป็นใครนะครับ
ติดตามเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แมวด้วยนะ
ครับ
นะสวัสดีครับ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 
ที่ให้ผมมาสัมภาษณ์ขอบคุณมากครับพี่แมว
ไปนั่นแมวป่าเอาไหม ไหมแมวป่าหรือแมวบ้าน
สวัสดีครับมอสทะเลและ Tingtour Muaythai ครับ
เป็นแมวหลวง เป็นแมวหลวงจันเจ้า
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับโอเค
โอเคพี่แมว
ครับผม
ครับครับครับ
อืม